สวัสดีค่ะ ไผที่อยากเฮ็ดการเกษตรค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ลองมาเฮ็ดสวนปาล์มค่ะ มาปลูกปาล์มค่ะ นี่สวนปาล์มอยู่บ้านปงเป่าค่ะ เนื้อที่สิบสี่ไร่ค่ะ ตรงนี้ตรงที่ว่างๆนี่ กะสิปล่อยงัวมากินหญ้าจ้า จะเลี้ยงงัวจ้า เฮาจะมี รายได้ทั้งสองทางจ้า เฮาจะได้ขายงัวนำจ้า ได้เลี้ยงงัวนำพร้อมค่ะ ค่ะ นี่คลิปนี้ค่ะ คันผู้ใดสนใจอยากรับชมกะ มาชมได้เด้อค่ะ ที่บ้านปงเป้าจ้ะ นี่ค่ะ เนื้อที่สิบสี่ไร่ ยางก็บ่ฮู้พันธุ์หยังดอก แต่ว่ากำลังงามค่ะ หากก็ได้สองปี นี่ค่ะ นี่กะสิเลี้ยงงัวพร้อมค่ะ ค่ะ วักนี้ปลูกแต่ปาล์มเลี้ยงงัวจ้า อีกมาส่วนนี้ เพิ่นจะปลูกข้าวจ้า ปลูกข้าวกับปาล์มค่ะ นี่กะจะมีรายได้ รายได้สองทางค่ะ เบิ่งแหน่ ข้าวก็กำลังออกรวงค่ะ เกี่ยวข้าวออกแล้ว เฮาก็ได้ข้าวจ้า ได้ข้าวพร้อม ได้เฟืองให้งัวพร้อมค่ะ มีข้อดีหลายอย่างหั้นน่ะ ปาล์มก็งามพร้อมค่ะ ใส่ปุ๋ยข้าวแล้ว ปาล์มก็ได้ กินปุ๋ยนำค่ะนี่ งามงามค่ะ บรรยากาศเบิ่งแหน่ คันไผอยากมาเรียนรู้อยากศึกษาก็มาสอบถามได้เด้อค่ะ เดี๋ยวชวนชมสิพามาเบิ่ง ค่ะ นี่นะ ข้าวก็งามเด้อ ปีนี้นะ ข้าวงามงามเด้อค่ะ มาเลยค่ะ ผู้ใดอยากเรียนรู้การเกษตร อยากเฮ็ดการเกษตรค่ะ มาปลูกปาล์มเด้อค่ะ ลองเบิ่งจ้า นี่ค่ะ นี่จ้า นี่จ้า บรรยากาศ เลี้ยงงัวก็ได้ค่ะ สามารถเฮ็ดได้สองแบบค่ะ อันนี้ก็ไว้ปล่อยงัวกินหญ้า อันนี้ก็ทางเข้าจ้ะ ตรงนี้เนื้อที่สิบสี่ไร่ ติดปราสาทบ้านโป่งเป้าค่ะ หากันง่ายๆค่ะ พิกัดค่ะ ติดป่าช้าบ้านโป่งเป้า ตำบลโพนทราย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะคะ มาเด้อค่ะ มาชมเด้อ มาเรียนรู้กับเพิ่นเด้อค่ะ ค่ะ เพิ่นชื่อร่อนเด้อค่ะ มาศึกษาเรียนรู้ได้ค่ะ งัวเพิ่นก็งามงามจ้า อ่ะ แค่นี้ละจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ